ภารกิจของเธอไม่ได้จบแค่เมืองนี้ เธอคือผู้ที่ถูกเลือกที่จะไขปริศนาของจักรวาล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังนิทานเรื่องสตีฟและจิตวิญญาณตอนเมืองลับแลค่ะ สตีฟยืนอยู่หน้าประตูเกตที่มีแสงด้วยพลังงานสีทองและเงิน หมอกบางลอยคอรอบตัว คือประตูเกต ทางเข้าสู่เมืองลับแล สถานที่ที่เชื่อมโยงกับพลังงานที่สำคัญของจักรวาลท่านสตีฟ วันนี้ท่านได้เรียนรู้ความลับที่โลกมนุษย์ไม่เคยรู้ นี่มันอะไรกัน พลังงานหมุนวนกลางประตูเหมือนมีชีวิต ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย สิ่งที่เธอกำลังพบเจอในเมืองนี้ จะเปลี่ยนมุมมองต่อจักรวาลของเธอไปตลอดกาล ประตูเริ่มเปิดออก พร้อมแสงสว่างที่กระจายออกมา เสียงฮัมเบาๆดังขึ้น สตีฟก้าวเข้าไปอย่างระมัดระวัง สตีฟก้าวเข้าสู่เมืองลับแล สถานที่เต็มไปด้วยพนักงานหญิงในชุดโปร่งแสงกำลังทำงานด้วยแร่พิเศษ โรงงานเรืองแสงล้อมรอบด้วยต้นไม้พลังงานสีเงิน ยินดีต้อนรับท่านสตีฟและคณะ ที่นี่คือเมืองลับแล เมืองที่พลังงานของผู้หญิงเท่านั้นที่สามารถจัดการกับแร่พิเศษได้ ทำไมต้องเป็นพลังงานผู้หญิงอย่างเดียวเท่านั้น เพราะกายพลังของผู้หญิงมีคุณสมบัติเฉพาะที่สามารถปรับสมดุลและแปรรูปแร่นี้ได้กลายเป็นพลังงานที่เสถียร หากใช้พลังงานของเพศชาย แร่นี้จะสูญเสียพลังงานอย่างรวดเร็ว สตีฟมองดูการทำงานของพนักงานหญิง เห็นกระบวนการที่แร่พิเศษเปล่งแสงและเปลี่ยนรูปร่างในมือของพวกเธอ ค่ะนำแร่นี้มาส่งที่นี่เพื่อแปรรูปเป็นพลังงานสำคัญ ดาวอื่นๆในจักรวาลพึ่งพาพลังงานนี้ในการดำรงชีวิตพี่สาว พาสตีฟไปชมจุดเก็บแร่พิเศษในเมือง พร้อมเล่าเรื่องราวอดีตของอารยธรรมแอตแลนติก ในยุคแอตแลนติก มนุษย์เคยรุ่งเรืองและสามารถติดต่อกับเพื่อนต่างดาวได้ แต่เพราะความกิเลส ความโลภ อารยธรรมนั้นถูกล่มสลาย ความรู้ทั้งหมดถูกเก็บซ่อนไว้ในพีระมิดใต้พื้นดิน แสดงว่าความรู้เหล่านั้นยังคงอยู่ ใช่ค่ะ มีเพียงพวกเราในมิติพิเศษนี้ ที่ยังคงรักษาความรู้เหล่านี้ไว้ แสงแร่พิเศษส่องสะท้อนในดวงตาของสตีฟ ราวกับเขาเริ่มเข้าใจความยิ่งใหญ่ของจักรวาล สตีฟยืนมองเมืองลับแลจากมุมสูง ขณะที่นักบุญมาร์คและมิสเตอร์เอยืนอยู่ข้างๆ ภารกิจของเธอไม่ได้จบแค่เมืองนี้ เธอคือผู้ที่ถูกเลือกที่จะไขปริศนาของจักรวาล พอจะเข้าใจแล้ว นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น สตีฟยืนอยู่หน้าประตูเกตเมืองลับแลอีกครั้ง เตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางครั้งต่อไป เป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านผู้ชม หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ อยากจะฟังนิทานเรื่องอะไร เขียนเข้ามาใต้คอมเมนต์นะคะ เราอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าดูแล้วชื่นชอบชม คุณสามารถกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ได้ด้วยนะคะ หรืออยากจะให้กำลังใจมากกว่านั้น คุณสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ
วิลันนางหมุนบนในมึน